สวัสดีครับเช้านี้ก็พวกผมร้านยางสอเจริญทรัพย์ไทยเช่นเคย นะครับ วันนี้ผมพามาดูยางกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยอันดับต้นๆของบ้านเรานะครับ เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยครับมิชลิน สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า รุ่น X Multi T นะครับ เอ๊ะรุ่น X Multi แซด ทู นะครับ ตัวนี้ใส่ได้ทุกตำแหน่งล้อนะครับ เอ่อสีร่องรีดน้ำอัตราเติมลมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะครับเอ่อ compound คือเนื้อยางค่อนข้างนุ่มนวลยึดเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ แก้มยางนุ่มนวลแขบบีบขอบบีบแข็งแรงนะครับ liner นะดู liner ด้านในนะครับ แบรนด์ชั้นนำครับ liner เขาจะสวยมากเนียนนะครับในกรณีโดนบาดตำนะครับเขาจะกักเก็บลมได้ดีมากนะครับไม่ทำไม่ให้ลมรั่วออกโดยเฉียบพลันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจครับผมร้านยางสอเจริญทรัพย์ไทยพิกัดเชียงรากใหญ่นุ่มทุมก่อนพุทธบุหลวงนะครับตัวแทนจำหน่ายยางใหม่ จี ที ยางดับเบิลสตาร์และแบรนด์ชั้นนำทุกยี่ห้อ นะครับ กระทะล้อผมก็มีขายนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า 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 เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ครับผม ขอบคุณครับ